ตอนนี้ก็ถึงนะผมนะครับโรงงานแบตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยครับผมนะตอนนี้ฝนตกนะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็ ทาง PISEN นะผมนะครับเขาได้ทำป้ายให้เราโดยเฉพาะเลยอันนี้เป็นนะครับขอต้อนรับ HoukandBank นะครับผมจริงๆก็เป็นภาษาจีนนะครับจากประเทศไทยด้วยความยินดีอยู่ นะครับอย่างยิ่งที่มาเยี่ยมชมและศึกษาดูงานอย่างนี้ขอบคุณมากๆครับผมนะตอนนี้ นะถึงโรงงานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ก็มาที่ step แรกนะผมก่อนที่จะไปดูนะครับผมลายผลิตนะตรงนี้ก็จะเขาจะเอา technician เนี่ยนะผมหรือช่างหลายๆคนเนี่ยในแต่ละด้านเลยนะมานะอธิบายงานให้เราฟังว่าอ๋อ step ในการทำงานของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะผมรวมถึงนะครับใบได้รับอนุญาตนะครับของนะทุกชิ้นส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นโอ้โหทุก part เลยหัวก็มานั่งฟังแล้วก็ทึ่งนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบตเตอรี่นะกว่าจะผลิตแต่ละก้อนนะใช้อุปกรณ์ข้างในแบตเตอรี่เนี่ยถึง 18 ชิ้นเลยครับผมก่อนจะได้แบตเตอรี่ 1 ก้อนนะผมแล้วก็ขั้นตอนในการ test ของเขาเนี่ยนะผม test ละเอียดมากน้อยแค่ไหนเราจะได้นะเอกสารไปเลยแล้วก็ดูเท่าที่เขาบอกเนี่ยแต่ว่าตอนนี้อยากรู้แล้วครับว่านะหลายๆขั้นตอนเนี่ยทั้งหมด 18 ชิ้นเนี่ย เป็นยังไงบ้างแล้วก็รวมถึงนะครับการ QC นะครับรวมถึงอุปกรณ์ที่เขาใช้นะแค่ไหนบ้างแต่ว่าตอนนี้ผมได้เห็นนะใบอนุญาตที่เขาใช้เนี่ยนะผมเยอะแยะมากมายในแต่ละรุ่นทุกรุ่นนะผมนะครับในจีนเขาเรียกว่านะครับผม CCC นั่นเองครับสำหรับในไทยเขาเรียกว่ามก.เพราะฉะนั้นในจีนเนี่ยเขาก็ขอในไทยเขาก็ขอตอนนี้หัวก็ร้อนใจอยากจะไปดูขั้นตอนการผลิตของเขาแล้วตอนนี้ไปดูกันดีกว่าไป มาดูที่เครื่องแรกนะผมนะครับตัวนี้ก็นะครับความละเอียดมากๆของอะไรครับของการ test packaging นั่นเองครับผมนะครับว่า packaging เนี่ยนะผม เวลาเก็บไว้นานๆเนี่ยนะมีปัญหาหรือเปล่าอันนี้เป็น test ความเค็มนั่นเองครับผมนะว่า จะเสียหายหรือเปล่าถ้านะผมเจอความเค็มของอากาศนั่นเองครับผมนะก็ทำให้รู้ว่า packaging เนี่ยทนแน่นอนละเอียดขนาดนี้เลยไปห้องต่อไป อันนี้เป็นใบอนุญาตของtesting lab ในจีนใบ cert ในจีนที่ดีที่สุดนะผมก็ PISEN ก็ได้ใบอนุญาตนี้ก็แปลว่านะ quality ของ PISEN เนี่ย number one นะผม ชิ้นแรกนะครับผมนะตัวนี้เป็นการ test wireless charge นั่นเองครับผมว่าได้ตรงคุณภาพไหมนะผมได้ 15 วัตต์ไหมก็คือวิธีการคิดง่ายๆคือนะผมโวลต์นั่นเองเอาโวลต์นะครับมาคูณกับแอมป์นั่นเองครับ ถ้าเอาตัวเลข 2 ตัวเลขนี้คูณกันก็ได้ 15 วัตต์ตรงนะผมว่า wireless charge ตอนนี้สูงสุด maximum อยู่ที่ 15 วัตต์นั่นเองนี่เป็นไงอุปกรณ์เขาก็หนีบไว้อย่างนี้เลยนะครับมีพัดลมระบายความร้อนนะแล้วก็มี PP นั่นเองนะ 15 วัตต์อุปกรณ์เขาดู ก็อุปกรณ์เล็กอุปกรณ์น้อยของเขานะครับผมนะครับไม่ว่าจะอะไรเขาก็ซีเรียสนะผมนะครับเขาก็แบบมีการ test ทุกอย่างนะครับนี่คือเป็นวงจรป้องกันนั่นเองครับผม protection board นั่นเองครับก็ไฟเข้านะผมจากอีกเครื่องหนึ่งนะครับไหลผ่านปุ๊บแล้วก็ไฟออกอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมโดยที่มีโปรแกรมตั้งไว้ด้วยครับผมสามารถตั้งเปิดตั้งปิดได้ด้วยครับไฟเข้าไฟออกได้เลยตัวนี้สุดยอดมากตอนนี้นะครับผมมาดูนะครับเขา test อุณหภูมิภายในนะครับปกติแล้วเรา test เนี่ยเราก็เสียบปลั๊กแล้วก็ temp เนี่ยจับใช่ไหมจับภายนอกใช่ไหมเราไม่เห็นข้างในแต่ตัวเนี้ยทางโรงงานเขาเนี่ยเขาก็ซีเรียสมากๆครับเขาต่อสายข้างในเลยเพื่อวัดนี่เลยครับ อุณหภูมิ นะครับ จาก supply Aquilent นี่แหละสามารถปรับนะครับเช็คองศาเซลเซียสได้ตอนนี้นะครับขณะที่ยังไม่ชาร์จเนี่ยนะครับอยู่อุณหภูมิห้องก็คือ25องศา แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะสูงสุดนะผมในการชาร์จแบบร้อนที่สุดเลยนะก็คือ48องศาก็ตรงตามที่เรา test นั่นแหละแต่ว่าอันนี้คือแบบชัวร์ๆเลยเพราะเขาต่อสายจากข้างในออกมาเลย โคตรสุดอ่ะผมพามาดูนะผมนะขั้นตอนในการ test แบตเตอรี่นะผมห้องนี้สำคัญมากๆนะที่ทุกคนอยากจะรู้เลยว่าเขา test ยังไงล่ะทำไมนะคนที่เอาไปใช้นะแบตเตอรี่ถึงนะปลอดภัยนะผมมาดูนี่เลยครับ นี่ครับเครื่อง test เครื่องแรกนะผมก็คือ ดูครับ test อุณหภูมิที่ติดลบนั่นเองครับหรือว่าอุณหภูมิต่ำมากๆนะที่นะติดลบ20องศาเซลเซียสนะผมแล้วแบตเตอรี่ยังอยู่ดีอยู่นะแล้วมาดูเครื่อง test เครื่องที่2นี่ครับ เครื่องนี้ครับอุณหภูมิ70องศานะผม แบตเตอรี่ก็ยังอยู่ดีอยู่นะผมเพราะว่าเขารู้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยควรอยู่ในสภาวะอากาศแบบไหนติดลบแล้วนะผมแล้วก็อุณหภูมิสูงนะรวมถึงอันนี้เป็น ตู้นี้ครับเป็นตัว test ความร้อนสูงว่าแบตเตอรี่นะครับ เจออุณหภูมิที่สูงขนาดนี้ครับ 123.7 องศาเซลเซียสนะผมนะแต่ว่าไม่ระเบิดไม่เสียหายแต่ว่าตรงนี้ไม่รวมถึง PCB นะครับเอาแบตเตอรี่เข้าไป test อย่างเดียวนะผมอ่ะ ตู้พวกนี้เป็นตู้อุณหภูมิทั้งหมดทั้งสิ้นครับผมนะติดลบนะผมความร้อนสูงมาดูตัวนี้ครับตัวนี้ครับเป็นตู้นะครับ test เกี่ยวกับ UV นั่นเองครับ ตู้ test UV คืออะไรครับผมเขาจะเอาพวกเคสนะผมมือถือเอาพวกนะ cover นะครับหรือว่าพวก power bank ที่ไม่มีแบตเตอรี่ข้างในนะครับมาไว้ แปลว่าเราสามารถจะรู้ได้เลยว่านะครับถ้าโดนแสงนะครับ UV ก็คือแสงพระอาทิตย์นั่นเอง มันจะไม่เหลืองมันจะไม่เหนียวเท่ากับว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยหรือว่านะชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยก็จะทนแน่นอนต่อแสงอาทิตย์ ห้องนี้ถือว่านะมูลค่าค่อนข้างสูงนะเยี่ยมมากๆ ตอนนี้ก็อยู่ห้อง test ฟิล์มนั่นเองครับผมนะครับมีอยู่ 2 ขั้นตอนในการ test ฟิล์มเพราะว่าจริงๆ บริษัท PISEN เนี่ยเขาทำหลาย product มากๆ ใช่ไหมอย่างที่รู้กันว่าไม่ใช่แค่ power bank ยังมีฟิล์ม protection นะผมนะครับยังมีเกี่ยวกับจอเกี่ยวกับอะไหล่พัดอีกหลายส่วนนะแต่ว่าในวันนี้จะมาเน้นแบตเตอรี่อย่างเดียว แต่ว่าวันนี้เดินผ่านมาครับมาเห็นก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยคือเครื่องอะไร เครื่องนี้คือเครื่อง test ฟิล์มนั่นเองครับว่านะครับเท่าไหร่มันถึงแตกนั่นเอง ความคงทนแข็งแรงนะ แล้วก็ ไม่พอนะผมนะครับตัวนี้ไม่ใช่แบบว่ากดปุ๊บแล้วเครื่องจะลงมาเฉยไม่ใช่นะผมนะครับตัวนี้ควบคุมผ่านระบบคอมพิวเตอร์ ได้ค่ามาในการ test 1ครั้งเป็นตัวเลขนะผมอีกส่วนนึงก็คือนะครับการเกิดรอยของตัวฟิล์มหน้าจอนั่นเองนะครับโดยใช้นะครับ ขนของเหล็กในการถูไปถูมาลักษณะนี้นะครับผมกี่ครั้ง เขามีตั้ง count number ไว้ครับตั้งรอบไว้ ก็ได้เห็นความรู้ครับผมมาแจกทุกคนนะครับผมตอนนี้มาดูที่ตู้เก็บนะครับผม เขาเรียกว่า mobile นะครับผมแต่ละยี่ห้อนะครับมีหลาย device มากๆ มีหลายแบรนด์มากๆครับผมนะตู้นี้ไปทำอะไรล่ะนะครับผมตู้นี้ก็จะมีนี่เลยครับมาดูที่แผง Security ตัวนี้ก็จะใส่รหัสครับเป็น Face ID นะครับผมปลดล็อกเพื่อว่านะครับผมแต่ละรุ่นเนี่ยของเครื่องเนี่ยจะมีคนคนเดียวที่รับผิดชอบเนี่ยสามารถที่จะหยิบไปได้นั่นเอง แล้วในการที่ test เนี่ยเขาสามารถที่จะสมมุติว่า test iPhone แต่ละรุ่นนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าเขาหยิบออกมาปุ๊บเขาก็จะไว้ช่องนี้ แล้วเขาก็ test นะครับในสภาวะแวดล้อมเดียวกันเนี่ยก็จะไม่มีใครยุ่งได้เลยแปลว่าผล test ของเขาเนี่ยก็จะชัวร์100%ดูดิ มีหมดเลยนะครับ iPhone นะ มีอะไรบ้างเนี่ย Nova Huawei Redmi Vivo นะผมเอาเป็นว่า Oppo มีทุกแบรนด์ ทุก product นะครับเท่ากับว่าเขาจะสามารถที่จะ test แบบ accessory ของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น power bank ไม่ว่าจะเป็นนะ wireless charge ทุกๆอย่างได้กับทุกๆแบรนด์ แล้วก็ผลออกมาชัวร์100% ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่นะครับผมเครื่อง test แบตเตอรี่ capacity test นั่นเองครับผมนะครับตัวนี้พิเศษอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมก็ว้าวนะเพราะว่าอะไรครับ ตอนนี้เขา test iPhone นะครับแบตเตอรี่นะครับชุดใหม่ที่เขาจะออกมาวางขายในประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นปลายปีนี้หรือไม่ก็ปีหน้าที่คนได้เห็นนะก็คือ iPhone 15 Series นั่นเองครับผมนะครับวิธีการ test ของเขาก็คือนะผมเขาก็จะหนีบขั้วนะขั้วบวกและขั้วลบเนี่ยนะเข้าไปกับเครื่อง นะผมคอมพิวเตอร์ของเขานะเขาจะรู้ว่านะผม test cycle เนี่ย1วันนะครับได้5 cycle ต่อ 1 วันเท่ากับว่าเขาอยากรู้ว่านะครับ1,000 cycle เขาเนี่ยแบตเตอรี่เป็นยังไงบ้าง ซึ่งเดี๋ยวพวกจะมี detail ในการ test แบตเตอรี่ของเขาเนี่ย500 cycle มาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะผมนะตอนนี้พอ test เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับตัวนี้ก็ประมวลผลแล้วไปส่งไปที่นะครับตัวนี้เลย คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับจะมาบอกอย่างละเอียดเลยนะผม ว่า นะ cycle ที่เท่าไหร่นะผมอย่างเช่นว่า 482 cycle 483 cycle นะผม แบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างนะตรงนี้ก็จะบอกแบบละเอียดเลยที่หน้าจอนี้เดี๋ยว insert ให้ดูนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ iPhone แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับผมมาถึง ตรงนี้นะเป็นแบตเตอรี่ของ power bank นะผมที่อยู่ใน power bank แต่ละรุ่นนะครับนี่เลย รวมถึงแบตเตอรี่ iPad นะครับแล้วก็ iPhone ทุกรุ่นนะครับ test ลักษณะนี้เลย เขาซีเรียสกับการ test มากนะมีทุกขั้นตอนจริงๆนะผม โอเคครับนะผมเครื่องนี้นะก็สำคัญอีกเครื่องหนึ่งครับที่ทุกคนต้องรู้นะก็หลายๆคนคิดว่าเราชาร์จเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยแล้วกลัวว่ามันจะระเบิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเครื่องนี้เป็นเครื่องบ่งบอกว่านะครับแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพเนี่ยเวลาชาร์จปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ระเบิดแต่ว่าไม่พอครับเครื่องนี้นะมาดูใกล้ๆครับที่หน้าจออธิบายให้ฟังมันจะเป็นนะผมนะครับการชาร์จในอุณหภูมิที่สูงด้วย นะครับผม ในอุณหภูมิที่สูงเนี่ยแล้วเขาจะเซตเวลาไว้เลยว่านะครับผม30 นาทีแรกนะครับชาร์จนะครับด้วยอุณหภูมิที่57 องศานะครับผมก็เขาบอกว่าเป็น57 องศาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ามาตรฐานของเขานะครับในการ test เลยอันนี้ปกติอยู่แล้วใช้ได้แต่ว่านะผม24 ชั่วโมงหลังเนี่ยครับผมนะครับ test ด้วยอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นะครับชาร์จ ไปที่อุณหภูมิ 63.6 องศาเซลเซียสแบตเตอรี่ยังอยู่ดีอยู่นะผมนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่านะครับถ้าชาร์จด้วยอุณหภูมิที่สูงสุดเลยนะครับที่เครื่องตัวนี้ตั้งไว้นะผมที่ 220 องศาเนี่ยแล้วไม่ระเบิด นะครับก็แปลว่านะครับแบตเตอรี่เนี่ยคุณภาพใช้ได้เพราะฉะนั้นเขา test นะครับ2 step ก็คือ step แรก 30 นาที step ที่2นะครับผม 24 ชั่วโมงก็คือ 1 วันนั่นเองครับในขณะที่อุณหภูมิสูงนะครับผมแล้วก็ชาร์จไปในเวลาที่เท่ากันในเวลาที่พร้อมกันเลยก็แปลว่าแบตเตอรี่ที่นี่ผ่านคุณภาพครับผม มาดูอีกหนึ่งครับผมนะครับสิ่งที่ PISEN นะผมกำลังจะเปิดขายในปีหน้าก็คือนี่ครับ PISEN Cube นะผมจริงๆแล้วนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมขายแล้วแต่ยังไม่เคาะราคานะซึ่งตัวเนี้ยที่เมื่อกี้ตอนทางเข้านะจะเจอแผงนะครับแผงเขาเรียกว่าแผงไฟฟ้าของเขาเลยว่าเขาใช้ไฟเท่าไหร่นะแล้วประหยัดเงินกี่บาทเรื่องนี้สำคัญมากๆเพราะว่าถ้าใช้แล้วประหยัดเงินเนี่ยคุ้มมากๆเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างผมจะบอกเลยนะว่าตู้ตัวนี้นะมันมีแบตเตอรี่นะครับเขาเรียกว่า LFP นั่นเองครับเหมือนกับแบตเตอรี่ที่อยู่ในเทสลาเลยเหมือนกันเลย นะครับเนี่ย ตู้นี้หนึ่งตู้เนี่ยเปิดให้ดูเนี่ย เปิดให้ดู เนี่ยตู้เดียวกันนะ เปิดมาปุ๊บนะครับนี่เลย จะเจอแบตเตอรี่ เหมือนในรถไฟฟ้าครับเทสลา5ก้อนเลยนะผมก็รวมทั้ง5ก้อนเนี่ยเป็น238กิโลวัตต์ยังไม่หมดชุดล่างเนี่ยเป็นตัว manage ครับ manage ไฟฟ้าทั้งหมดของแบตเตอรี่5ก้อนนี้ล่างสุดนะผมนะเป็นตัวทำความเย็นนั่นเองครับผมให้มันปลอดภัยนะผม ตู้นี้ทำยังไงล่ะหน้าที่ของเขาคือนะผมเขาก็จะเก็บกระแสไฟ เขาเรียกว่าคนที่ใช้โซลาร์เซลล์อยู่แล้ว หรือคนที่ใช้รถไฟฟ้าก็จะรู้ดีนะครับ ว่าการที่มีการเก็บกระแสไฟและสามารถจัดการกับพลังงานหรือกระแสไฟได้เนี่ย เราก็ซื้อหรือว่าเรา save ไฟมาเนี่ยในเวลาที่ถูก เราใช้ในเวลาที่แพงนะผมอย่างเช่นกลางวันเนี่ยเรามาใช้ไฟของตัวนี้ กลางคืน save ไฟเข้าตัวนี้ เท่ากับว่าประหยัดมากๆ ทาง PISEN เนี่ยเขานะครับมีแผงเนี่ย ควบคุมการใช้พลังงานของตึกเขาเนี่ยทั้งหมดเลย 1 ปีที่แล้วนะครับเขาประหยัดเงินไปประมาณ61 ล้านหยวนเลยนะ เพราะฉะนั้นตู้นี้รับรองว่าปีหน้าเนี่ยทุกคนจะได้เห็นแน่นอนสำหรับองค์กรใหญ่ๆหรือว่าจะไปใช้กับโรงแรมบริษัทต่างๆ หรือว่าที่เกาะก็ยังใช้ได้เลยนะครับ ว้าวมาก อ่ะนะผมสุดท้ายที่จะดูให้ดูเลยคือนะครับ ตอนนี้สิ่งที่นะ PISEN กำลัง นะครับ จะทำตลาดในไทยเลย แล้วก็ เป็นที่นิยมแน่นอนเพราะว่า PISEN เนี่ยครับเขามีโรงงานเป็นของตัวเองนะ factory ใหญ่ขนาดนี้ถึง 2 แห่งนะครับ ในประเทศจีนเลยนะผมที่หนึ่งก็คือที่เรายืนดูอยู่ก็คือที่นะเซินเจิ้นนั่นเอง นี่เลยครับแบตเตอรี่ของ PISEN เนี่ยจริงเขาทำมาตั้งแต่รุ่น นะครับ นี่ iPhone อะไร iPhone 7 Plus นั่นเอง นะครับดูดิแต่นี่คือยังเป็นโมเดลแรก ๆอยู่นะ ยังเป็นโมเดลแรก ๆอยู่ นะผมอันนี้คือเป็นต้นแบบแต่ว่าของจริงตอนนี้ถึง iPhone 15 Pro Max แล้วนะผม เพราะฉะนั้นปีหน้าได้เห็น PISEN นะผมอยู่ในไทยแน่นอนไปดูกันรายผลิตห้องนี้นะครับผมเป็นห้อง test สินค้านะ step แรกนะก่อนที่จะไปห้องต่อไปนะจะมาดูว่าเขา test สินค้าอะไรเป็น step แรก step แรกเลยครับผมนะเขาได้นะแบตเตอรี่อย่างนี้มานะ พอได้แบตเตอรี่อย่างนี้มาปุ๊บเนี่ยเขาต้องดูก่อนเลยนะครับว่านะnumber บนตัวเขาเนี่ยถูกต้องไหมนะผมนะก็คืออย่างเช่นตัวนี้ก็คือ 2,200 มิลลิแอมนั่นเองนะผม รวมถึง นะครับทุกอย่างเนี่ยสวยไหมมีรอยไหมเนี่ยเห็นไหมเขาจะใส่ถุงมือนะครับถ้ามีรอยเขาต้องตีออกเลยนะขนาดแค่มีรอยก็ยังไม่ได้นะผมนะ step 2ก็คือเขาจะ test ขนาดนะตรงตามไซส์นะในแต่ละรุ่นเนี่ยเป๊ะไหมเนี่ยโดยใช้เวอร์เนียเป็นตัววัดเลยนะผม step 3ก็คือนะจะใช้เครื่องมือนะครับอย่างเนี้ยที่เขาหนีบเข้าไปเนี่ยดูก่อนเลยครับผมนะว่านะ voltage นะครับผมรวมถึง resistance เนี่ยปกติไหมถ้าปกติปุ๊บมันจะ tester ตัวนี้จะขึ้นว่าโอเคแล้วจะไปขั้นตอนที่ 2 เดี๋ยวไปอีกห้องนึงเลย มาถึง step ที่2ครับผมนะครับในการ test แบตเตอรี่นะครับผมซึ่งเข้ามาในห้องนี้รู้สึกว่าว้าวมากครับผมนะครับโรงงาน PISEN นี่แบบสุดๆนะอ่ะตู้นี้คือตู้อะไรล่ะตู้อย่างนี้ครับมีหลายๆตู้ในห้องนี้นะเป็นตู้นะครับผม test capacity ของแบตเตอรี่นั่นเองครับผมในการ test นะ test ยังไงเขาก็จะนะครับนี่แบตเตอรี่นะครับผมขั้วบวกและขั้วลบเนี่ยหนีบไว้ที่เครื่องเขาเนี่ย1ตู้นะครับผม test ได้500ก้อนในการ test ต่อ1ก้อนเนี่ยครับผมนะ12 ชั่วโมงทั้ง recharge แล้วก็ชาร์จครบ1 cycle พอดีปุ๊บเขาจะรู้ทันทีว่า capacity ครับหรือมิลลิแอมเนี่ยตรงกับนะผมสเปคของแบตเตอรี่ไหมมันจะเข้าไปโชว์ในคอมพิวเตอร์อีกห้องหนึ่งครับผมนะครับซึ่ง โคตรร้อนอ่ะสุดยอดมากครับผม นะผมนะครับจากห้องเมื่อกี้ที่ test เสร็จปุ๊บนะก็จะมาโชว์ที่คอมพิวเตอร์2ตัวนี้เลยครับผมนะครับซึ่งจะบอกเลยว่านะครับผมละเอียดมากๆนะทุกที่ทุกคนเห็นนะครับวงกลมๆเนี่ยในแต่ละวงนะครับผมตัวนี้ก็คือนะเป็นแบตเตอรี่ในแต่ละก้อนนั่นเอง นะครับแล้วก็มีกี่ตู้ก็จะเป็นหน้าแต่ละหน้าไปอีกครับผมมีตั้งหลายหน้านะรวมถึงว่านะผมจะมีการ test range ต่างๆนะผมของแบตเตอรี่ว่าผิดปกติหรือปกติไหมนะผม12 ชั่วโมงเนี่ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้ทันทีว่าแบตก้อนไหนนะครับมีแรมผิดปกตินะผมมันก็จะขึ้นเป็นจุดสีแดงตรงนี้เลยครับผมแล้วเขาก็จะเอาออกไม่ผ่านมาตรฐานเอาออกปุ๊บก็เอาแบตชุดใหม่เนี่ยอีก502ก้อนต่อ1ตู้เนี่ยซึ่งข้างในเนี่ยมีหลายตู้มากๆใส่เข้าไปใหม่แล้ว test อีก12 ชั่วโมงมันก็จะโชว์ออกมาสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ทุกคนจะถามว่าเอ้าแล้วรู้ได้ไงว่าแบตเตอรี่ แต่ละก้อนเนี่ยกี่มิลลิแอมมันจะโชว์เป็น นี่เลยครับทุกอันเลยโชว์หมดเลยนะเป็นมิลลิแอมขึ้นมาเลย เอาว่า มั่นใจได้แน่นอน ไปห้องต่อไป มาถึงนะเครื่อง auto machine นะผมนะของนะ step แรกเลยก็คือการ test นะแบตเตอรี่ด้วย machine นั่นเองครับผมนะตัวนี้จะเช็คแบบ auto เลยครับจะมีคนวางแบตเตอรี่มาที่สายพานใช่ไหมครับสายพานตัวนี้นะครับผมตัว machine ตัวนี้ก็จะจับแบตเตอรี่แต่ละตัวเนี่ยเข้ามาในแต่ละนะผม tray แล้วก็นับจะเป็นขั้วบวกขั้วลบจิ้มเข้าไปเพื่อตรวจสอบนะผมนะครับค่า resistance นะครับกับ voltage นั่นเองครับ ถ้าขึ้นตรงก็จะผ่านไปขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเลย step ที่2นะครับผมก็คือการนะครับผม arc นะครับแผงวงจรตัวนี้เข้าไปกับแบตเตอรี่นั่นเองครับผมโดยที่ใช้คนวางนะครับขั้วแบตเตอรี่ตรงนี้ไว้ที่ tray นะครับผมแล้วก็วาง tray ไว้ตัว machine auto เนี่ยครับผมนะก็จะจับขั้วเนี่ยเข้าไปเชื่อมเลยครับผมทุกๆก้อนจะผ่านการเชื่อมอย่างนี้ทุกก้อนเลยครับแล้วจะไปใส่การผลิตต่อไปเครื่องนี้นะก็ทำการนะผมพับขั้วนั่นเองครับผมอย่างที่ insert ให้ดูเลย step แรกออกจากเครื่องเมื่อกี้นะที่นะครับติดเทปเสร็จ ตรงนี้จะมีพนักงานนะครับผมติดเทปซ้ำอีกทีหนึ่งขั้วด้านในครับเพื่อให้พับและให้มันแข็งแรงมากขึ้นพอมาถึง step นี้ปุ๊บนะครับ step นี้ก็จะใช้ machine auto นะครับผมในการย้ำขั้วอีกทีหนึ่งแล้วก็หมุนกลับด้านมา ให้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นแผนกที่สำคัญมากๆครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะแบตเตอรี่ของ iPhone เนี่ยครับเวลาเรา ไปเปลี่ยนใหม่ปุ๊บเนี่ยขั้วครับในการพับต้องพับแบบถูกต้อง ซึ่งตรงเนี้ยจะใช้เครื่องนะครับผมเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูว่าใช้เครื่องตรงนี้ในการพับแพเพื่อให้ fix เลยครับผมในการที่เราเปลี่ยนมันจะได้ง่ายมากขึ้น พอเสร็จปุ๊บนะครับจะมีพนักงานติดเทปสีดำๆสังเกตได้ว่าแบตเตอรี่ของนะผมPISEN เนี่ยครับจะมี พลาสติก cover ด้านบนเหมือนกับของ Original Apple เลยเหมือนกันเป๊ะเลยนะพอเสร็จเรียบร้อยนะครับมาด้านนี้ ด้านนี้ก็คือจะติดเทปสีดำนะเพื่อความสวยงามอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแข็งแรงด้วยตอนนี้นะผมนะก็ได้แบตเตอรี่มาพร้อมที่จะนะครับไปทำโลโก้แล้วแต่ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้ยังไม่มีโลโก้ของ PISEN นะครับผมเดี๋ยวจะไปทำอีกที่หนึ่งแต่ว่าขั้นตอนสุดท้ายของตรงนี้ก็คือในการ test นั่นเอง test โดยครับตอนนี้ลายผลิตของเขาคือ iPhone น่าจะเป็น iPhone 8 นะผมเขาก็จะใช้ ซ็อกเก็ตแบตเตอรี่ของ iPhone 8 เพื่อเป็นการ test ทดสอบขั้วเนี่ยว่ามันนับได้คุณภาพไหม แล้วก็ไฟที่ test แบตเตอรี่ผ่านแล้วเนี่ยไปที่ขั้วไหมพร้อมที่จะให้ช่างได้การเปลี่ยนแล้วนี่ก็คืออีกขั้นตอนครับหลังจากที่ test แบตเตอรี่นะครับพร้อมใช้งานแล้ว ยังไม่พอครับยังต้องนะผม bubble ซ้ำอีกครับเพื่อไล่ฟองอากาศออกจากด้านในของแบตเตอรี่ครับผมนี่คือยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าแบตเตอรี่ที่ไม่ผ่านนะผมนะครับมันจะเป็นลักษณะว่าเวลาเราแตะๆปุ๊บมันจะมีอากาศอยู่ด้านใน หลังจากที่ไล่เสร็จก็ยังมีฟองอากาศอยู่อย่างนี้นะนี่คือไม่ผ่านเขาจะทำการนะครับผมไล่ฟองอากาศเงี้ยในทุกก้อนเลยครับผมนะออกมาก็จะสวยแล้วก็พร้อมใช้งานเลยครับตอนนี้นะผมขั้นตอนนะผมพร้อมเปลี่ยนแล้วนะแต่ว่ายังไม่พร้อมส่งเพราะว่าเขาต้องการ make sure จริงๆครับผมว่านะแบตเตอรี่เนี่ยคุณภาพของเขาเนี่ยเต็มพร้อมส่งนะผมนะก็ต้องมาเก็บนะเวลาเสร็จนะครับ42 องศาเนี่ยในห้องนะผมอุณหภูมิสูงนะครับ2วันเลยนะผมเอาออกจากห้องนี้เสร็จปุ๊บไปในห้องอุณหภูมิปกติอีก1วันนะผมเพราะว่าแบตเตอรี่พวกนี้มันเกี่ยวกับอุณหภูมินะซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเขาต้องการ make sure ก่อนส่งนะผมไปห้องต่อไปครับตอนนี้ครับผมนะครับมาอีกขั้นตอนหนึ่งครับในการ test นะผมนะ policy ของเขาครับแน่นหนามากๆหลายขั้นตอนมากๆครับผมนะครับก็คือนะครับในการ test connector หรือเขาเรียกว่าขาแบตนั่นเองครับในของทุกรุ่นครับทุกก้อนก่อนส่งนะผมนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยที่ดีนะผมนะแต่ว่าขาแบตเนี่ยไม่ดีทำให้การนำส่งนะครับหรือว่าจ่ายไฟเนี่ยไม่ปกติรวมถึงค่าตรวจสอบของขาแบตเตอรี่พวกนี้ไม่ดีทำให้อาการ restart บ้างนะผมชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับเครื่องใช้ไปแล้วดับเองเพราะฉะนั้นเขาต้องการส่องนี่ครับขาแบตทุกก้อนเลยครับผมนะครับว่าตรงตาม policy ของเขาไหมถ้าตรงเขาจะปล่อยผ่านเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องปริ้นโลโก้นะครับซึ่งจะเห็นพนักงานนะครับ staff หลายๆคนนะครับผมยืนเรียงนั่งเรียงกันเป็นแถวนะครับปริ้นโลโก้จากที่แบตเตอรี่เนี่ยนับเสร็จมาจาก การผลิตเสร็จเรียบร้อยนะครับผมยังไม่มีการปริ้นโลโก้ PISEN นั่นเองครับผมตอนนี้ก็นะครับใส่เข้าไปในแท่นปั๊มข้างบนจะมีน้ำยาตัวหนึ่งครับผมเป็นตัวสกรีนเหมือนสกรีนเสื้อเลยครับแล้วก็รูดปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บจะได้ออกมาเป็นนะครับผมโลโก้ PISEN อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับผมซึ่งง่ายมากๆเลยครับเครื่องนี้ตอนนี้นะครับผมแบตเตอรี่พร้อมเปลี่ยนเรียบร้อยครับผมแต่ยังไม่พร้อมส่งครับเพราะว่านะครับต้องใส่นะผม packaging ของเขานะตอนนี้ครับจะมี staff นะครับคอยเอาแบตเตอรี่ที่เสร็จเนี่ยครับผมใส่เข้าไปในถาดพลาสติกนะครับผมมาดูขั้นตอนต่อไป <coughs> นี่ครับ machine ตัวนี้นะครับผมคอยเอานะกล่องกระดาษลงไปครับผมแล้วก็ machine อีกตัวนะครับจะคอยสอดนะครับแบตเตอรี่ที่อยู่ในถาดพลาสติกครับเข้ามาครับผมนะครับ ไม่พอครับเขายังให้ความสำคัญกับการพับกล่องอีกครับนี่ครับเป็น machine ที่ไว้พับกล่องโดยเฉพาะ ขั้นตอนต่อมาครับตัวนี้ครับจะเป็นสติ๊กเกอร์ครับคอยแปะท้ายกล่องนะครับผมรวมถึงว่าจะมีนะครับ machine คอยติดสติ๊กเกอร์ให้ auto ด้วยนะครับมาถึงตรงนี้นะสำคัญมากๆครับนี่ครับทุกคนจะเห็นนะครับตัวที่ยิงนะครับวันที่การผลิตมันจะโชว์อยู่ในกล่องทุกกล่องครับผมนะครับว่าผลิตวันนี้ นะนี่เลย นะครับสุดท้ายนะครับผมเครื่องนี้เครื่องซีลพลาสติกนะครับผมเขาต้อง make sure ครับว่านะครับแต่ละกล่องนะครับ ไม่มีรอยนะครับสวยงามทุกกล่องนะครับผมแล้วก็นะครับมานับแล้วยิงนะครับ QR code อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเขาจะรู้นะครับผมว่าแต่ละรุ่นนะครับที่เขาจะทำไปวันนี้เนี่ยทั้งหมดกี่ก้อนนะครับผมแพ็กเกจแล้วก็ใส่กล่องครับผมสุดยอดครับ ครับผมนี่คือนะครับจุดสุดท้ายนะครับผมของนะครับสายการผลิตก่อนที่สินค้าทุกตัวนะครับผมของ PISEN นะครับจะส่งออกไปแปดประเทศนะครับผมและนี่คือนะครับ packaging ของประเทศไทยสังเกตง่ายๆครับนี่เลยครับมีตามอกอยู่ตรงนี้วันนี้ครับทุกคนก็ได้เห็นนะไปกับหวกไปพร้อมๆกันนะครับเพราะเป็นสิ่งใหม่ของหวกเหมือนกันครับพวกอยู่ที่ไทยก็อาจจะไม่ได้เห็นนะจริงๆอาจจะมีโรงงานผลิตแหละแต่ว่าไม่ได้ผลิตแล้วตั้งใจที่จะนะครับจัดการกับคุณภาพได้ดีขนาดนี้ ไม่รู้ว่าจะมี policy แบบเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะพอเข้ามาจริงๆนะก็ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่นะไปพร้อมๆกันผมก็สนุกมากมายนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะติดตามเรานะครับผมทุกอย่าลืมนะครับผมติดตามเราทุกช่องทางครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับ YouTube Facebook TikTok IG ครับผมนะครับรับรองว่าทุกคนได้ประสบการณ์ใหม่ๆไปพร้อมผมแน่นอนครับผมไว้เจอกันครับคลิปนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม